สายมูห้ามพลาดนะจ๊ะ ศาลตัวเป๊กกง ตั้งอยู่เมืองกุฉิงนะคะ อยู่รัฐ sarawak ประเทศมาเลเซีย ใครจะมาไหว้ศาลตัวเป๊กกงนะคะ จะต้องเดินข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ศาลตัวเป๊กกงนะคะ จะตั้งอยู่กลางวงเวียน และก็คือที่นี่นะคะ ฮวงจุ้ยคือประตูจะอยู่ข้างหลัง อยู่ทางข้างนะจ๊ะ เราต้องเดินขึ้นไปข้างๆ ถึงจะเห็นประตูทางเข้านะจ๊ะ เขาไม่ได้ทำแบบเหมือนข้างหน้า เหมือนเป็นศาลของคนจีน เขาจะเน้นเรื่องฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่งที่นี่จะเด่นมากในเรื่องของการขอโชคลาภ สุขภาพร่างกาย เกี่ยวกับการลงทุน การค้าการขายนะคะ คือคนที่นี่เขาจะมีความเชื่อมาก แล้วก็ช่วงตรุษจีนอะไรเนี่ย คือจะแน่นมาก จะมีแต่คนมาขอมาไหว้ แล้วก็มาขอพร ซึ่งศาลที่นี่จะมีอายุประมาณ 100 กว่าปีแล้ว แล้วก็เพิ่งแบบว่าบูรณะครั้งล่าสุดประมาณปี 1964 แล้วก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติ ที่ตั้งอยู่ในเมืองกุฉิง ที่นี่นะคะจะเด่นมากในเรื่องความเฮง ผู้ใดอยากเฮง ผู้ใดอยากปัง ปักหมุดเลยจ้า